สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะ วันที่สิบเอ็ดนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้วันที่สิบเอ็ดนะคะ มาเจอแม่มะลิของพวกเรานะคะ ดูแม่มะลินะคะพ่อควานพาอาบน้ำนะคะ แต่เช้าตรู่เลยนะคะ แม่พ่อจ๋าตื่นมาก็จะมาอาบน้ำนะคะ แม่จับมะลิของเรานะคะ แม่มะลิตัวใหญ่มากนะคะ แม่มะลินะคะ เมื่อคืนก็ไลฟ์สดนะคะ ได้คะแนนจากแม่พ่อใจบุญทุกท่านนะคะ ที่ท่านเมตตาเข้ามานะคะ ครอบครัวเมษาลำซิ่งของพวกเรานะคะ ช้างของพวกเราสามเชือกนะคะ ได้กินได้อิ่มท้องนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคะแนนที่ท่านเมตตาเข้ามาให้พวกเรานะคะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นเลยนะคะ ก็ฝากท่านเมตตาพวกเราด้วยนะคะ ครอบครัวเมษาลำซิ่งของพวกเรานะคะ ช้างสามเชือกนะคะ ช้างชราของพวกเรานะคะ ก็ฝากแม่พ่อใจบุญทุกท่านนะคะ เมตตานะคะ เข้ามาชมนะคะ ครอบครัวเมษาลำซิ่ง ช่องเมษาลำซิ่งของพวกเราด้วยนะคะ เงียบมากๆเลยนะคะ แม่พ่อจ๋า ไปดูแม่มะลิเรานะคะ ก็ได้คะแนนจากท่านนะคะ ได้กินได้อิ่มท้องนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ท่านยังเมตตาพวกเราอยู่นะคะ <laughs> สวยงามมากเลยค่ะแม่มะลิอาบน้ำนะคะ วิวสวยๆนะคะ ที่ปางของเรานะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ท่านใดอยากเข้ามาเที่ยวหรือมา <coughs> ที่ปางซีวิวของพวกเรานะคะ ก็เชิญได้เลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ แม่มะลิจะไปแล้วนะคะ แม่มะลิอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะพ่อควานพาอาบน้ำนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ได้พบกับแม่เจ้าคุณต่อนะคะ สวัสดีค่ะ มาดูแม่เจ้าคุณนะคะพ่อควานพาไปอาบน้ำนะคะ วันนี้นะคะ มาพบกับแม่เจ้าคุณนะคะ ตื่นเช้ามานะคะ ดูแม่เจ้าคุณเรานะคะ ออกกำลังกายนะคะพ่อควานพาเดินออกกำลังกายนะคะ แม่พ่อจ๋า คนสวยนะคะ กลัวไก่นะคะ ช้างตัวใหญ่กลัวไก่นะคะ ตอนนี้นะคะ แม่เจ้าคุณไปแล้วนะคะ ไปอาบน้ำกับพ่อควานเรานะคะ แม่เจ้าคุณออกกำลังกายนะคะ วันนี้นะคะ ไม่ฝนไม่ตกนะคะ เมื่อคืนนี้นะคะ ก็ไม่มีขี้โคลนนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ตอนนี้นะคะพ่อควานพาไปแล้วนะคะ ไปอาบน้ำนะคะ <coughs> ตรงที่แม่มะลิเราอาบพอดีเลยนะคะ ตอนนี้ไปแล้วนะคะ แม่พ่อจ๋า ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคะแนนที่ท่านเมตตาเข้ามาให้นะคะ แม่มะลิแม่เจ้าขุนแม่ตะวันของพวกเรานะคะ ช้างสามเชือกนะคะ ครอบครัวเมษาลำซิ่งของพวกเรานะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองนะคะ โชคลาภก้อนโตๆนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้ท่านนะคะ ได้ดั่งใจปรารถนานะคะ สาธุสาธุนะคะ ที่ท่านเข้ามาเมตตาพวกเรานะคะ สุขภาพแข็งแรงคุณพระคุ้มครองท่านทั้งครอบครัวนะคะ ไปเจอกับแม่ตะวันนะคะ สวัสดีค่ะ